ครับก็วันนี้ดีใจมากที่ได้เป็น super mentor ของรายการ Amazing Boy Thailand นะครับก็ Mego ที วี นะหูหนังเว่ยชื่อก็เป็นรายการที่บี้ค่อนข้างที่จะสนิทอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้ได้มาร่วมกับช่องวันนะครับ เป็นรายการที่เฟ้นหาไอดอลนะที่เป็นดูโอด้วย ก็อยากจะฝากถึงทุกคนนะฮะวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะฮะดูได้ทางช่องวันนะสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งครับ
เราจะถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ของเราสู่น้องๆยังไงบ้าง
นั่นน่ะสิ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เป็น mentor ครับ ปกติผมจะเป็นแบบรับเชิญอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ ดูดูรายการประกวดมาเยอะ แล้วก็ตัวเองก็เป็นเด็กประกวดเหมือนกันนะ ผ่านผ่าน เค พี เอ็น มาสิบกว่าปี วันนี้ก็ก็เป็น mentor เองก็เดี๋ยวรอติดตามในรายการ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นเป็นประมาณไหนครับ ก็ก็ก็น่าจะตั้งใจแหละ
มันมีความยากง่ายไงบ้างกับการเป็น mentor
สำหรับผมก็คือพูดยังไงไม่ให้เด็กเสีย self อะไรอย่างเงี้ยเนาะ พูดยังไงไม่ให้เด็กเสีย self เอ่อให้กำลังใจน้องๆด้วยวิธีอะไรนะครับเอ่อก็ไม่ได้เรียกว่าเข้มงวด แต่ก็แต่ก็อาจจะไม่ได้หลวมมากอะเนาะเพราะว่าพี่ว่าก้าวสู่วงการบันเทิงระหว่างไทยและจีน มันก็ถ่ายทอดทาง T-pop ก้าวสู่ C-pop อะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ก็มีความยากอยู่พอสมควรนะก็
เราจะดุ
ว่าเป็น mentor สายดุหรือสายยังไงคะ
น้องๆไหมเออ ดุแน่นอนตรงเนี้ย
<coughs> น่าจะคล้ายๆเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ไม่รู้ว่าลูกลูกก็บอกว่าดุตลอดครับ
อ่า
เออ
แต่แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราก็อยากพาแบบศิลปินไทยไปแบบโกอินเตอร์
ใช่ใช่ก็เป็นอะไรที่อย่างอย่างตัวอย่างน้องๆหลายๆคนเนาะไม่ว่าจะเป็นน้องนายน้องแพทริกอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เป็นตัวอย่างน้องซันนี่น้องมิมี่เอยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นบุคคลที่สร้างชื่อเสียงในประเทศจีนมาพอสมควรนะครับก็อยากมีน้องเพิ่มอยากมีน้องเพิ่มครับ
คือแบบมีน้องๆพาเข้าวงการเพิ่มอะไรเงี้ยเนาะ
จริงครับจริงจริงครับ
อ่ะส่วนงานเพลงเราล่ะจะได้เห็นบ้างไหมพี่บี้
ครับก็ซิงเกิลของบี้ครับมี D E L แล้วก็มีกลิ่นฝนที่ปล่อยไปนะฮะ ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ที่จะ launch Music Video นะวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ ก็เป็นเพลง Dance นะชื่อว่า After the Rain นะครับ เพลงนี้ก็ dance กระจุยกระจายครับ ฝากฝากทุกคนด้วยครับ
แหมเข้ากับ
ยี่สิบเก้ากันยาได้ดูแน่นอน
เข้ากับตอนนี้เลยนะฝนตกพอดีเลย after the rain
นะเพลงสองชื่อกลิ่นฝนนะฮะ แล้วก็
อ่า
ยี่สิบเก้า กันยานะฮะ ฟ้าหลังฝนนะฮะ ได้เจอแน่นอนครับครับผม
มันมีความแปลกใหม่อะไรยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้
ก็เป็นซิงเกิล dance ของบี้ที่เรียกได้ว่าเป็น เอ็ม วี ที่ดีที่สุดสำหรับของผมครับก็
เปียก เคลมเลยเคลมเลย
เปียกครับ เอ็ม วี นี้เปียกชุ่มครับ แล้วก็ได้แดนเซอร์ชื่อว่าออซัมนะฮะเอ่อก็มาสอนอยู่ที่ Next Idol เหมือนกัน เป็นคุณครูของโรงเรียนใหม่ที่กำลังจะเปิดนะฮะ ก็เป็นแชมป์โลกครับ เป็นแดนเซอร์ที่เป็นแชมป์โลกมาก่อน ก็อยากให้เห็นครับว่าแดนเซอร์ ห้าสิบ คนนี้ที่อยู่ใน เอ็ม วี ก็ผมว่าใช้ได้เลยครับ
เอาเปียกฝนนี้เราก็ต้องได้เห็นอะไรอย่างนี้เป็นคุณตาด้วย
รอดูเลยครับ ผมก็จริงๆ อยากปล่อยเดี๋ยวนี้เลยครับ
เออ
คันไม้คันมือมาก ยี่สิบเก้า กันยาได้เจอแน่นอนนะ After the Rain
อ่าอ่ะ
ถึง
บินไป
บินไปเซอร์ไพรส์พี่กุ๊บกิ๊บวันเกิด
ค่ะ
ยังไงบ้างคะกับปีนี้
คิดถึงเมีย
ไม่เกรงใจคนโสดเลย
เข้าใจไหมว่าไม่มีเมียอยู่ข้างๆมันหลับยาก
อืม
เอ้ ย
ผมเข้าใจเลย มันเป็นโรคอะไรฮะ
เออ
มันมีแค่ลูกสองคน
เออ
แต่มันไม่มีเมีย
เออ
เออ
ก็เลยต้องบินไปหา
เออ
ก็เลยทิ้งลูกไปหาเมีย
ลูกก็เลยโกรธ
อ๋อแล้วตอนนั้นเราไป
ลูกบอกว่าทำไมพ่อต้องไปอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ แล้วเราไปนี่คือก็ก็เซอร์ไพรส์ทาง
เซอร์ไพรส์จริงๆครับ
อืม
เซอร์ไพรส์จริงๆเพราะ
เพราะนางก็ไม่คิดว่าเราจะไป
เพราะว่าเขารู้ว่าเรางานแน่นมากแต่ว่าผมเลื่อนงานอีกงานหนึ่งอะไปไปเป็นมะรืน
อ่า
มันคิดถึงจริงๆนะ พอเจอแล้วนี่รู้สึกว่าฮ่าโอเค
ปลดล็อก
หายคิดถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแล้วแล้วไปเจอแค่แป๊บเดียวด้วยไม่ได้นานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับไปคืนเดียวครับไปคืนเดียวก็บนเครื่องบนเครื่องหนึ่งคืนแล้วก็เกาหลีหนึ่งคืนแล้วก็กลับมาทำงานครับ
อ๋อ เกาหลีแค่ปากซอยเลยสำหรับเรา
เกาหลีแค่ปากซอยนะครับไหนๆก็ไปแล้วก็ทำผิวกับเอเจนซี่ของภรรยาไปด้วยนะ
อ่า อ่าแล้วไงจัดหนักเลยไหมไปเจอหมายถึงว่า
เฮ้ยกินข้าวพาเที่ยวพาช็อปพาทำสวย
เออเออ อะไรอย่างเงี้ยอะไรให้ให้มันหายความคิดถึงอ่ะ
ไปแบบ
ก็ ก็แทบจะไม่ได้นอนครับ
โอ๊
ว้ายหมายถึงว่า
ย
ใช่ครับ
ไปเที่ยวกัน
ใช่หมายถึงว่าเที่ยวกันทั้งคืนเลย
เที่ยวกันทั้งคืนเลยเหรอคะ
เออ
ครับก็ พยายามพยายามให้หายคิดถึง
เอ
อะไรคะ
ไม่ใช่ว่าจะมีคนที่สามมาใช่ไหมคะ
อ
อ๋อไม่มีน้องเกาหลีหรอกครับ
เออ
เออเราไปทานข้าวกันช้อปปิ้งกัน
เออ
เป็น roommate
แบบที่ไม่มีลูกสองคนนะครับ
เออนึกว่าจะมีน้องเกาหลีแบบเซอร์ไพรส์วันเกิดอ่าพี่
เออ
ก็คือที่นั่นเขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอคะที่เที่ยว
กุ๊กกิ๊บ
ที่เที่ยวเหรอฮะถ้าอยากให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้ครับ
เออ
โอ้ยไปเดินเล่นครับไปเดินเล่นครับไปเดินเล่นครับนานๆจะมี moment sweet กันสองคนครับ
แล้วแล้วนอกจากไปเซอร์ไพรส์แล้วเรามีอะไรเป็นของขวัญพิเศษให้เขาอีกไหมคะ
ของขวัญพิเศษวันนี้เป็นวันเกิดวันตรงของเขานะครับ
อ่า
เดี๋ยวจะมีของขวัญดีๆให้ภรรยาแน่นอน
เขา request อะไรไหมคะ
Request นะฮะ Request ให้สามีรักเขาเยอะๆรักลูกเยอะๆค่ะไม่มี Request อะไรเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยเอาของขวัญอะไรครับใช่ครับ
เออ แต่เราเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไปแล้วเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆครับ
กล่องแดงหรือเปล่าคะ
กล่องแดงถุงเขียวถุงส้ม
ฮะ อ๋อกล่องสีอะไรเหรอฮะ
อ่า
นี่ผูกโบเอง
เอ้ย
เป็นของขวัญให้เลย
อุ้ย
หลายคนก็แซวค่ะว่าพี่บี้กับพี่กุ๊บกิ๊บคือจีบกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แล้วก็ตลอดไป
ก็ก็จริงก็เป็นอย่างนั้นแป๊บแป๊บสิบปีแล้วก็ มันเร็วเนาะจากวันนั้นที่มีน้องเป่าเปานะเวลาผ่านไปเร็วมากก็ ก็เป็นความรักที่ดีมากสำหรับผมเป็นอะไรที่ ผมขาดไม่ได้ ซึ่งแล้วก็มีน้องสองคนน้องเป่าเปาน้องเป่าเป้เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ารักกันมาก เนาะผมก็โชคดีโชคดีที่มีภรรยาโชคดีที่มีน้องเป่าเปาเป่าเป้ครับทุกวันนี้รู้สึกโชคดีมากครับ
แล้วพี่บี้คิดว่าอะไรที่ทำให้แบบว่ารู้สึกหลงรักภรรยาคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
อะไรที่ทำให้รักขึ้นทุกวันมันเหมือนเพื่อน บี้กับกิฟคล้ายๆเพื่อนเลยคือคุยคุยกันทุกเรื่องครับ เลิกงานแล้วกลับบ้านแล้วคุยไม่หยุดครับคุยกระทั่งจนวินาทีสุดท้ายก่อนนอนเราก็ยังคุยกันอยู่ตลอดเวลาใช่มัน มันคุยกันเหมือนเพื่อนนะเมียแล้วปรึกษาเมียแล้วก็คุยกัน ตลอดเวลาอยู่แล้ว
เรียกว่าความสม่ำเสมอถูกไหมคะที่ทำให้แบบยังรักกันได้ทุกวันนี้เลย
ก็ก็เป็นแบบนั้นด้วยครับ
คือเราติดภรรยาหรือว่าภรรยาติดเรามากกว่ากัน
นั่นน่ะสิ แล้วแต่ครับแล้วแต่บางวันบางวันถ้าเขาเมนมาเขาก็ติดผมครับ
อยากให้มาทุกวันเลยไหม
ผู้หญิงเนาะผู้หญิงเนาะเวลาแบบ ประจำเดือนมาก็จะติดสามีมากติดแฟนมากอะไรอย่างเงี้ย
หาที่ระบายไงหาที่ระบาย
เวลาเขามาอยู่ใกล้เรามากๆผมเอ๊ะเมนใกล้มาแล้วดิอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่
แล้วพอเมนไม่มา
แปลกใหม่ไหมแปลกใหม่ แปลก เออ
ถ้าเมนไม่มาเราก็ติดเขา
คือคือผมเป็นโรคอย่างหนึ่งนะ เวลาแบบกินจุกจิกนู่นนี่อยากกินของหวานนี่คือมันเชื่อมกันนะ
อ่า
คือของเรามันเชื่อมกันตั้งแต่เขาท้องละ
เออ
คือเขาแพ้ท้องผมก็แพ้ท้อง เขาเมนมาอยากของหวานแล้วผมก็อยากผมว่ามัน ของเราไม่ใช่เป็นแค่คู่ชีวิตแล้วของเรานี่คือ เวลา เวลาของเรามันไปด้วยกันด้วยอะ
คนเดียวกันใช่ไหม
ใช่มันเหมือนเป็นคนเดียวกัน
พี่มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว
สิบปีนี้ยังใช้คำว่าคลั่งรักอยู่ได้อยู่ทุกวันใช่ไหม
สิบปีนี้เรียกว่า
มันเกินไปแล้วมั้ง
คลั่งสุดๆครับ คือคลั่งจนลูกสองคนเวลาเห็นเราจีบกันอะไรอย่างเงี้ยลูกก็จะ
ไม่เข้าใจ
ไหวปะวะอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแต่ว่าจริงๆบี้ว่าบี้กับกิฟที่เป็นแบบนี้เราเป็นเพื่อนรักที่ดีเราเป็นคู่ชีวิตที่ดีอ่ะมันก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกๆให้เขาเห็นว่าครอบครัวเรามันอบอุ่นมากนะบ้านนี้อบอุ่นมากก็ทำให้เรารู้สึกว่า
อ่า
บ้านเป็นที่ปลอดภัยสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอเคค่ะ
เขาอธิบายยังไงใช่ไหม